หน้ามืดเป็นลมแล้ว
นี่ไอ้เขียว
เสียชีวิตใน หนึ่งในบ้านของตัวเอง
นี่พี่เขียว
เริ่มเกิดพายุฤดูร้อนพัด
เราไป ปีนเขากัน
บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายนะคะ
ไม่เอามันสกปรก แกเรียบร้อยไปได้นะ
บุรีค่ะโดยเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งนะคะบอกว่า
พี่เหลือง ไอ้เหลือง แกเป็นน้องฉัน
มีผู้จมน้ำเสียชีวิต
แกจะทำตามความสั่งฉัน
ที่หมู่บ้านสแก
พี่เขียวเอาไง
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ พบว่าตอนที่เดินทางไปถึงหน้า
แกอย่าทำอะไรให้ฉันโกรธแล้วไม่งั้นแกโดนต่อยเนี่ย
แม่จะมองเงินเลยนะคะ
ไม่ทำหรอก ปีนเขาอะไหมอะ
ร่างนายเฉลิมพลรัก
แกนี่ชอบผจญภัยเหรอ
ไปนอนเสียชีวิต
เดี๋ยวเราจะบอกนิสัยของแต่ละคนนะ
เมตรค่ะคุณผู้ชมแกะอยู่หลังสังกะสีนะคะ
ชัดไอ้เขียวเป็นคนขี้โมโห
แท่งที่
โดนอะไรไม่พอใจก็ต่อยอย่างเดียว
เขาน่าจะร้อนมากก็เลยไปแช่น้ำอยู่แบบนั้นนะคะโดยจากการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ส่วน
หรือว่า
ฉันไอ้ส้มฉันเป็นคนที่ชอบผจญภัยแต่ค่อนข้างขี้เกียจ
ที่ยืนร้องไห้ฟูมฟายอยู่
งงไหมล่ะ
ชื่อว่าคุณสุธมนซึ่งเป็นภรรยาเธอเล่าแบบนี้ว่า
จัด คีไอ้เหลืองเป็นคนที่เรียบร้อยมากสังเกตได้แต่ปีนเขาไม่เอาสกปรก
กินกันมาประมาณ 2ปีนะคะ สามีจะตื่นแต่เช้าเลยแล้วก็ไปดูแลสวนภายในบ้าน
ยี่สกปรก ฉันไอ้แดงเป็นคนจิตรักษาเก่ง
ลงที่ว่าสายแล้วนะทำไมยังไม่เห็นสามี
เป็นคนที่สามารถหมดเป็นหมอได้เลย
ทั่วบ้านเลยนะคะปรากฏว่าไม่เจอตัว
ไป อ่ะ
แต่ว่าสายตาเนี่ยมัน
ผ่านไป1 นาทีแล้วปีนเขาดีกว่า
ห้องน้ำมันเห็นมีร่าง
บดปีนน้ำเลย
เดินเข้าไปดูก็ตกใจเพราะว่า
เฮ้ย ส้มแกปีนได้แล้ว
ของสามีเองนอนอยู่ในน้ำจมน้ำเสียชีวิตนะคะเธอบอกว่าช่วงนี้
ใช่แกปีนได้เย้ ไอ้ส้มแกไปคนแรกเลย
สามีจะไปที่ร้อน
ใช่ จะไปคนแรก
น่าจะชอบไปอาบน้ำบ่อยๆนะคะแล้ววันนี้น่าจะร้อนมากๆก็เลยลงไปแช่น้ำในแท่งซีเมนต์เลยแล้วสามีเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วยคาดว่าอาจจะหน้ามืดนะคะแล้วก็พอหน้ามืดปุ๊บเนี่ยหงายค่ะหงายหลังเป็นลมแล้วหลังจากนั้นอาจจะจมน้ำเสียชีวิตได้ก็เลยไม่สามารถช่วยเหลือได้นะคะ
ยิงไปคนแรก โอ้ ย น่าเบื่อจะเกี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศ
ที่แกชอบผจญภัยจริงๆขนาดที่ว่าลงทุนปีนง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ร้อนจัดใช่ไหมคะ
ใช่
หลายๆที่ทางจังหวัดภาคอีสาน
อ้อกระแทก
ลมแรงพายุเข้าแบบ
จะเจอพื้นแล้ว
ปีนนะคะเป็นสังกะสีแล้วมันไป พัดเอาต้นไม้ลงทับรถยนต์ของชาวบ้านที่เขาจอดอยู่บริเวณวัดด้วยนะคะเป็นวัดศรีสวัสดิ์แล้วตอนนั้นทางวัดกำลังมีงานศพรถจอดกันอยู่หลายคันได้รับความเสียหาย เห็นว่า10 กว่าคัน
เลิกสต็อป
ซึ่ง
เฮ้ยเจนั้นด้วยไอ้ติวเตอร์
ทาง อำเภอได้มีการประสานให้
จะอยู่ใช่เหรอ
เร่งเข้าไปดำเนินการแก้ไข ได้รับแจ้งไฟฟ้าจากอีกหลายจุด
โอ้ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ยังยืนลมอยู่น่ากลัวมากเลยถ้าออกไปยืนถนนเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายได้เลยนะคะเพราะว่าไม่รู้มันพัดอะไรมาบ้าง
เป็นสิ โอเค ปีน ชัด เรากลัวเลยแต่ชัดต้องทำเพื่อคลิปให้ได้
ขนาดนี้ โดยมี ฝันเกิดขึ้นด้วยนะคะนี่เป็นช่วง
ไอ้ส้มเป็นไงบ้าง
ที่กำลังไปตัดกิ่งไม้
สบายดี
เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็
ขาชัดหัก
มีนายสันติเนี่ยเขาเอาลื่นล้มด้วยตรงแขนซ้ายนะคะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น ขาหัก
แล้วก็ไปโดนแขนของตัวเองค่ะ
โอ้สวยแล้วโอ้
กำลังตัดต้นไม้แต่ไปโดนแขนตัวเองเกือบขาดเลยนะคะเบื้องต้นเพื่อนๆก็รีบปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบา กันต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องนี้พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นก็คือในหลายพื้นที่ทั้งในตำบลบ้านรังอำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในการซ่อมแซมทั้งเรื่องของบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายรวมถึงไฟฟ้าดับด้วย โดย
เป็นอะไรมากไหม
วิทยาภาคเหนือนะคะได้ประกาศบอกว่าในช่วงนี้มวลอากาศเย็นกำลังแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนบ้านเรานะคะ
เฮ้ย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 
หลังจากนี้จะมีพายุร้อนบ้านเรามันร้อน
ไอ้ส้มตกลงมาแล้ว
ก็เลยเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแบบนี้ ดังนั้นเตือนด้วยนะคะเรื่องของป้ายโฆษณาต่างๆสิ่งก่อสร้างต่างๆถ้าเกิดว่าลมแรงเนี่ยก็ควรจะอยู่ใต้สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เกษตรกรก็ควรดูแลผลผลิตของตัวเองด้วยนะคะค่ะ
ไอ้ส้มนี่เก่งผจญภัยจริงๆนะแต่ว่าไม่ค่อยระวัง ใช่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  แล้วฉันหลบก่อนละ
สภาพอากาศเป็นแบบนี้เราต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะคะกับคุณกมลเนตรนวลจันทร์ในลมฟ้าอากาศ
หลบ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  เอาอะไรมาลองแล้วไอ้แดง ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอายามาฉีดมัน เฮ้ยแต่มันขาขาดแขนขาดได้นะมันตกจากที่สูงอ่ะใช่ใช่ใช่พวกเราก็ต้องหลบด้วยเพราะถ้ามันกระแทกเราตายแน่ เดี๋ยวจะไปหยิบยาเตรียมก่อนมาเลยนะ
สวัสดีค่ะได้เวลามาเช็ค
เอาอะไรมาลองเร็ว
ลมแม่ค่ะช่วงนี้ค่ะ
ฉันแนะนำให้เอาห่วงยางอะไรก็ได้ที่นิ่มๆมาลอง
เย็นกำลังปานกลางค่ะได้แผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคอีสานและก็ทะเลจีนใต้
โอเค โฆษณา
ร้อนค่ะ
ลองเลยลอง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 เร็ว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 สิไอ้เขียว
เนื่องไปจนถึงวันที่ 18 เมษายนเลยค่ะ
ก็รอหน่อยสิ ถ้าพี่แกรักแกกล้าเรียงนี่เรียกฉันไอ้เขียว
โดยภาคอีสานนะคะจะได้รับ มากที่สุดเลยนะคะที่เลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะ
ก็ฉันรีบบ้า ว่าไอ้เหลืองแกก็ทำเองสิ
ส่วนภาคเหนือภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันค่ะขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะปกคลุมภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
เรียกยาก ไอ้ส้มอยู่ไหน ฉันก็ไม่รู้สิ ส้มยังอยู่ไหมเนี่ย มันหายไปไหน
ทำให้อากาศร้อนนะคะกับมีความชื้นตอนกลางวันแต่ว่าพี่น้องภาคเหนือและภาคกลางตอนบนค่ะต้องเตรียมรับมือนะคะเพราะว่าบางพื้นที่อากาศจะร้อนจัดเลยค่ะ
มันตกไปแล้วไม่ใช่หรอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้ส้มตอนนี้คืออะไรเนี่ย แล้วตามนี้เนี่ยไอ้ส้มอยู่ไหน
ส่วนภาคใต้ค่ะระยะนี้นะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคพื้นที่
ไม่รู้ มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ขึ้นไปที่ภาคเหนือนะคะภาคเหนือนั้นมีอากาศร้อนค่ะ
มันตกมาแล้วหรือเปล่า
ร้อนตอนนี้นะคะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง 80%อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาสูงที่สุด 40 องศาค่ะภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนอง
มันจะตกเร็วขนาดนั้นเลยหรือ มันหายไปไหน มันเอาจริงๆมันตกแล้วดิ
70% ของ
ตกลงมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ได้ ลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงที่สุด
แล้วไม่รู้แล้วไม่เจอกระต่ายใช่ไหมครับก็ไม่เห็นเนี่ย
35 องศาค่ะ
อะไรแต่ว่ามันเข้าไปในถ้ำเหรอ
ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัด
เขามันมีถ้ำนะ
20%ถึง 60 นะคะอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาสูงที่สุด 40 องศา
ก็ไม่มีนะ ไอ้ติ๊กต่อไอ้กับอะไรกับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน
ไอ้ส้มเนี่ยไม่รู
20% อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ
้
24 องศาสูงที่สุด 36 อง้ศาค่ะ
บอกอยู่ว่าไม่รู อะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน10%นะคะอุณหภูมิต่ำสุด
แกพวกแกนี่ไม่รู้จริงๆขาจะหักมาแค่หักไปหมดแล้ว
24 องศาสูงที่สุด 38 องศา จังหวัดและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอากาศร้อนค่ะจะมีฝฟ้าคะนอง 30%อุณหภูมิต่ำสุด
เจ็บ ฮะ
27 องศา
เอาตกมาตรงนี้
สุด 39 องศาค่ะ
เอ้ามันตกอะไรตรงนี้
ช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนนะคะเราไปดูปริมาณฝนในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากันหน่อยค่ะฝนตกหนักที่สุดนะคะก็คือที่บึงกาฬค่ะ
เอ้าภูเขามันสามเหลี่ยมนี่นะ ยาหายาหายา ยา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  เจอยาแล้ว
86.6 มิลลิเมตรรองลงมาก็ที่อุบลราชธานีนะคะ
ฉีดมันเลยฉีดเลยฉีดเลย
82 มิลลิเมตรและที่หนองคาย
โอเค
81.6 มิลลิเมตรค่ะ
ถูถูถูทำความสะอาดแผลเสร็จแล้วก็
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าจังหวัดลำปาง
ฉีดเลย
101 องศา
เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยว
รองลงมาที่ นะคะ 40.3 องศาและที่อุตรดิตถ์นะคะตากและเพชรบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวจะ
40 องศาสำหรับจุดความร้อนเมื่อวานนี้ทั้งประเทศเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้น
397 จุดค่ะโดยแม่ฮ่องสอนนะคะมีจุดความร้อนมากที่สุดเลยนะคะ
ขาหักกันสิ โอ้ ยังขาหัก ค้างอยู่
86 จุดค่ะไปดูค่าฝุ่นกันหน่อยค่ะค่าฝุ่น PM
เจ็บไหม เจ็บไปดิ
2.5 ในประเทศไทยและ
ดูเลือดแกดิแกตกลงมาจากภูเขาเพราะแกปีนไม่ระวัง
เชียงใหม่ลำปางน่านและกรุงเทพค่ะ
ทำให้แก
ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานนะคะ
ขาหักแล้วก็ตกลงมา
พื้นที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทำไมล่ะเก่งจัง
ค่าฝุ่นนั้นสูงที่สุดเลยค่ะ 67 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะขณะที่คาดการณ์ความร้อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ
ชัดจบหมอมานะ โอเค ไม่ต้องห่วงฉันยังอยู่
18 เมษายนถึง 20 เมษายนโดยรวมคุณภาพอากาศดีนะคะเนื่องจากหลายพื้นที่มีฝนตก
วันหลังปีนเขาดีๆแล้วเว้ย ไอเบื่อไม่เท้าไอ้ก็
จากนั้นค่ะช่วง 21 ถึง 22 เมษายนทั้งอากาศนั้นนิ่งหน่อยนะคะส่วนวันที่
ตบจะสักหน่อยเนี่ย ทับฉันโกรธ ก็ผลักฉันเหรอ
22
เฮ้
ฝนก็จะ
ยเสียวอย่าอย่าอย่าเสียวเสียวเสียวเฮ้ยเสียวเสียวเสียวอย่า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 
เรื่องของคุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ สำหรับพื้นที่ดอย นะคะช่วงวันที่ 18 ถึง
ต่อยเลย
22 เมษายนค่าฝุ่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะเนื่องจากอากาศนั้นเปิดระบายอากาศได้ดีนะคะพรุ่งนี้วันเริ่มต้นทำงานหลัง 100 กว่า
ต่อยแล้วน่ะต่อยแล้วน่ะ โอ้ย แกทำฉันแท้ เย้ เย้
ค่ะนอกจากจะต้องเตรียมน้ำล้างมือบ่อยแล้วอย่าลืม
แกต่อยฉันนะไอ้ใช่จ้าอย่ามาอย่ามา